สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับกับ TomStory Car X Lifestyle ครับ วันนี้ทอมเดินทางมาที่เมืองทองครับ เพื่อมาทดสอบรถที่ถือว่าตอนนี้เป็นกระแสแล้วก็น่าสนใจมาก ๆ นะครับ กับ ORA Good Cat จาก Great Wall Motor ครับ แน่นอนรถยนต์สัญชาติจีนนะครับ ที่มาคราวนี้เขาเป็นรถไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวครับ และด้วยความน่ารักด้วยดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวและหลายคนบอกว่ามันดูน่ารักมากเนี่ยวันนี้เราจะมาดูแล้วก็เจาะลึกกับความเป็น ORA Good Cat กันว่ามันน่าสนใจขนาดไหน ที่สำคัญวันนี้ที่เรา on air น่าจะเป็นวันที่ทาง Great Wall Motor ประกาศราคาแล้วนะครับว่า ORA Good Cat ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ จะโดนใจผู้ใช้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน แต่ก่อนที่เราจะไปดูราคากันเราไปดูกันดีกว่าว่า detail ของรถคันนี้จะเป็นอย่างไรกับรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์กับ ORA Good Cat วันนี้เรามีนัดกับน้องของเราครับ รอเราอยู่แล้วตามมาเลยครับ มาแล้ว นี่ไงรอเราอยู่แล้ว นั้น
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม วันนี้เรามีนัดกับน้องชายของเรานะฮะกับน้องนันนะฮะแหมวันนี้เดี๋ยวก่อนวันนี้เราไม่ได้มาใน
ครับผม
character ใช่ไหม
ใช่วันนี้เราไม่ได้มา character ครับ
โอเคเรามาใน TomStory ซึ่งบอกว่านันเนี่ยมาดูในส่วนของ
วันนี้มาอีก ใช่
ORA Good Cat ด้วย
ใช่ครับ
อ้าวต้องบอกนิดนึงว่าตอนนี้เป็นกระแสมากๆนะกับรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์จากแบรนด์
ใช่ครับ
Great Wall Motor นะอ้าวพูดถึง
ใช่ครับ
แบรนด์ Great Wall หน่อยดีกว่าเป็นยังไงบ้างนัน
จริงๆต้องบอกว่าแบรนด์แบรนด์แบรนด์ Great Wall ครับก็ในรุ่นก่อนนะก็มีชื่อเสียงมาอยู่แล้วซึ่งยอดขายก็ค่อนข้างที่จะดีเนี้ยแต่พอเปลี่ยนมาเป็นในรุ่นใหม่เนี้ยออกรุ่นใหม่มาก็ต้องบอกว่ากระแสตอนนี้ค่อนข้างดีมากเลยครับเพราะว่าตั้งแต่ผมอยู่มาเนี่ยคนมาทดสอบรถเยอะมากเลยใช่ครับด้วยที่รูปลักษณ์มันน่ารักทันสมัยและภายในมันดูดีมากเลย
อืมอืม ใช่ อืม ถูก เยอะมากใช่ไหม โอ้โห จริง และมาคราวนี้กับ ORA Good Cat ครับ เจ้าแมวน่ารักน่ารักเหมาะกับผู้ชายน่ารักอย่างเราเนี่ย มันจะน่ารักอย่างไร เราแอบเห็นด้านหลังนี่คือเทคโนโลยีของ ORA ที่ใส่มาให้ใช่ไหมนัน
ใช่ครับ
จริงๆเบื้องต้นมันมีอะไรบ้างดีกว่า เทคโนโลยีที่แบบล้ำๆเลย
จริงๆจริง ล้ำๆจริงๆก็คือบอกว่าเทคโนโลยีความปลอดภัยอ่ะถ้าเป็นตัว ห้าร้อย Ultra คือให้มาครบหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถอยจอดอัตโนมัตินะครับระบบ
อืม อ่า
safety ต่างๆนะครับเซ็นเซอร์รอบคัน
อืม ครับ
blind spot warning ทุกอย่างให้มาครบหมดเลย
อืม
นะครับ
จัดเต็ม
จัดเต็มเลย
จริงๆทั้งหมดมันมีกี่รุ่นครับนัน
จริงๆมันมีมีสามรุ่นครับก็จะเริ่มจากตัว
ครับ
สี่ร้อย Tech ก่อนเนาะแล้วก็กระเถิบมาเป็นตัว
ครับ
สี่ร้อย Pro แล้วก็มาเป็น
ครับ
ห้าร้อย Ultra
โอเค อ่ะ แต่ละรุ่นเนี่ยมันต่างกันยังไงบ้าง
จริงๆ สี่ร้อย Tech ก็จะเป็นรุ่นเป็นล้อเป็นล้อกระทะ สิบเจ็ดนิ้วนะครับแล้วก็ภายในก็ยังไม่มีพวก
อ่า ครับ
option ต่างๆ ไม่มีระบบช่วยจอดไม่มี
อืมอืม
เบาะไฟฟ้าอะไรพวกนี้ครับพอ
อ่า
สี่ร้อย Pro อ่ะก็กระเถิบมาจะเริ่มมีของระบบความปลอดภัยเพิ่มขึ้นมา ก็คือจะเป็นเรื่องของอ่าล้อ
ครับ อ่า
ล้อจะเป็นล้อขนาด สิบแปด นิ้วแล้ว
อ่าล้อหล่อขึ้นเออเออเออ
นะครับล้อหล่อขึ้นใช่ครับผม
แล้วถ้าเป็น
แล้วก็
ห้าร้อย Ultra
โหอันนี้จัดเต็มเลยห้าร้อย
จัดเต็ม
Ultra จริงๆต้องบอกว่ามันมันมันจุดเด่นมากครับเริ่มถ้ามองจากภายนอกอ่ะหน้าตาเหมือนกันหมดเลย
อืม อืม
นะครับแต่ห้าร้อย ห้าร้อย Ultra เซนเซอร์น่าจะมี หก จุดแล้ว เพื่อช่วยในระบบถอยจอด
อืม อ่า
มี blind spot warning ต่างๆนะครับแล้วก็เรื่องของ
โอเค
อ่าภายในก็จะเป็นสี
อืม
two-tone แล้วครับ
ครับ
แล้วก็มีเรื่องระบบของลำโพง หก จุดนะลำโพงแล้วก็เรื่องของระบบนวด
ฮะ
อันนี้แม่งเจ๋งมากเลย
อ๋อ จริงเหรอ
จริงครับ เดี๋ยวลองดูพอพอมันกดโหมดสบายครับ
เฮ้ย
มันจะปรับ A แล้วก็นวดให้เราด้วย
งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าฮะว่าเจ้า Great Wall กับเจ้า Good Cat แมวเหมียวสุดน่ารักของเรา มันจะหล่อขนาดไหน และการขับขี่จะดีไหม อันนี้ผมอยากรู้มาก
จริงก่อน
ไปดูตัวจริงกันดีกว่า รู้สึกอยู่ด้านนอกใช่ไหมนาย
ใช่ครับด้านนอกไปดูกัน
โอเคไปดูแล้วเดี๋ยวเราลองขับกันด้วยว่ารถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับคนไทยที่อาจจะไม่ค่อยคุ้นอ่ะ มันจะเจ๋งขนาดไหนไป
ใช่ครับ ได้ครับ
เคโหเฮ้ยนี่เพิ่งเห็นตัวจริงครั้งแรกเหมือนกันนะเนี่ย
ครับ
เฮ้ยมันก็น่ารักไม่เล็กเลยนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป
คันใหญ่ครับ เห็นที่แรกก็นึกว่าเล็ก แต่พอจอดเทียบกับมินิจะเห็นเลยว่ามันคันแบบใหญ่มาก
เออคนละเรื่องเลยนะ
ใช่ครับ
เออก่อนอื่นที่เราจะไปลง detail แน่นอนตัวนี้คือตัวท็อปสุดนะฮะ นี่คือตัว ห้าร้อย Ultra
ใช่ครับ
ซึ่งระยะทำการของเขาเนี่ยแน่นอนที่เป็นไฮไลท์เลย เพราะว่าเขาสามารถเดินทางได้ถึง ห้าร้อยกิโลเมตร
ห้าร้อยกิโลที่เขาเคลมมาก็คือเป็นหน่วยการวัดจากความเร็วมาตรฐานตามห้องแลบที่เขาทดลองมานะครับใช้จริงก็อยู่ประมาณสี่ร้อยกว่า
อ่า จากที่ผมมองเนี่ยผมรู้สึกว่าเจ้า Good Cat คันนี้มาถูกผสมผสานรถหลายๆรุ่นดีไซน์หลายรุ่นหลายคนจะบอกว่าหน้าเขาเหมือนปอร์เช่
ใช่ อ่ะ
อันนี้ผมต้องยอมรับว่าเหมือนจริง
ก็เรียกว่ารวมจุดเด่นของแต่ละรุ่นมาอยู่ในคันเดียวเลยอ่ะเออ
เออเหมือนมินิอู้เหมือนหลายคันอะหลายรุ่นอะ
ผมเหมือนเหมือนหลายคันใช่
เออแต่ดีไซน์เป็นไงบ้างนานครับในส่วนของไฟหน้า
จริงๆครับ อย่างตัวนี้ตัวตัวที่เป็น ห้าร้อย Ultra ครับ มันก็จะมีพวกเซ็นเซอร์ครับ
ครับ
ตัวนี้เซ็นเซอร์ตัวนี้มันจะทำงานร่วมกับตัว
อ่า
เรดาร์
อืม
เอ ดี เอ เอส นะครับ ก็คือตรวจจับวัตถุ
ครับก็คืออยู่ตรงนี้ถูกไหม
ใช่ครับ ตัวนี้เป็นเรดาร์
ตัวนี้จะเป็นกล้องสำหรับจับด้านหน้าโอเคไว้ทำอะไรบ้างครับนั่น
ใช่ครับ มันก็มีทั้งระบบจอดรถอัตโนมัติครับแล้วก็มีเรื่องของตรวจจับวัตถุข้างหน้านะครับ
ครับ
รวมถึงไอตัว Adaptive Cruise Control
อ่า
ได้ครับ
ก็ adaptive ด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ ตัวนี้มัน Adaptive ด้วยแล้วมันก็
จากจุดหยุดนิ่งไหม
เป็น Stop and Go ครับ แล้วก็ยังสามารถแบบตามโค้งให้ด้วย
อ๋อ อ๋อเหรอฮะ
ใช่ครับ ก็จะมี Smart Cruise ด้วยครับ
โอ้ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี
ไฟหน้า แอล อี ดี ครับ เป็น
เป็น
มีตัวนี้มันจะเขียนว่า Intelligent Light คือมันมีไฟสูง
ครับ
auto นะครับกรณีที่รถวิ่งมา
อืม
มันตรวจจับมีไฟสูง มันก็จะเปลี่ยนเป็นไฟต่ำให้อัตโนอัตโนมัติใช่
อ่า Daytime Running Light ละฮะ
เป็นวงกลมครับตัวนี้ นี่เป็นวงกลมเลย
ลองเปิดดูได้ไหมพี่นันนี่นี่คือไฟเลี้ยวเหรอฮะเมื่อกี้
อ่ะ อ่านี่ไฟเลี้ยวครับ ไฟเลี้ยวเป็นวงกลมนี่
อยู่ในโคมเดียวกันเลย
ใช่ครับ นี่ไฟ Daytime Running Light ก็จะเป็นวงกลม
เฮ้ยหล่ออันนี้หล่อ
เฟี้ยวน่ารักเลย
เนี่ยผมเลยบอกว่าไอเนี่ยมันคล้ายๆกับ Porsche แต่โดยรวมมันดูน่ารักอะ
ใช่ครับ
รวมไปถึงด้านในฮะแน่นอนเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ทั้งหมดเขาใช้ว่าเป็น Intelligent Light นะฮะและรวมไปถึงด้านข้างนี้จะเห็นว่ามีความเป็นคาร์บอนไฟเบอร์เอามาดูเห็นไหมขอบตรงนี้ดำๆเนี่ยเห็นป่ะเป็นคาร์บอนนะฮะหล่อดี
ครับ
นะครับรวมไปถึงโลโก้ของเขาเนี่ยนี่เป็น
ตาแมวนะสังเกตดีนี่คือนี่คือเขาบอกว่าจริงๆนี่มันคือเปรียบเสมือนตาแมว
อ๋อเหรอยังไงยังไง ตอนแรกผมนึกว่าเครื่องหมายตกใจ
เฮ้ยไม่ใช่เนี่ยมันตาแมวเลยครับอ่า
อ๋อนี่คือโลโก้ของเจ้า Good Cat นะฮะ
ใช่ครับ
คิดว่ารถไฟฟ้าเนี่ยด้านหน้าต้องมีที่ใส่สัมภาระได้อีก
จริงๆตัวนี้ก็คือเป็นเรื่องของตัวตัวมอเตอร์แล้วก็เป็นตัวพวกคอมพิวเตอร์ต่างๆนะครับส่วนแบตเตอรี่มันอยู่ทางด้านใต้ข้อดีของมันคือให้จุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำเวลาขับเข้าโค้งเงี้ยมันก็เกาะถนน
อืม อ่า handling ดี
handling ดีใช่ครับ
ดังนั้นเปิดฝาหน้าตรงนี้มีอะไรอยู่ไหม
ก็มีพวกคอมพิวเตอร์มีพวกแบต coolant ระบายความร้อนของมอเตอร์แล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่
อ๋อ ส่วนแผ่นตรงพื้นเนี่ยก็คือแผ่นของแบตเตอรี่
ใช่ครับแบตเตอรี่จะอยู่ที่แพทอยู่ที่พื้นรถทั้งหมดเลยที่ชาร์จไฟก็จะเป็นแบบ
ทั้งหมดเลย
Type ทูนะครับอันนี้
ครับผมอ่ะเปิดได้ไหมฮะพี่นัน
เปิดได้เลยครับ
โอเคอุ้ย
ก็มีทั้งเป็นเป็นดี
มีสองช่อง
ซี นะครับแล้วก็ เอ ซี ครับ
สำหรับบ้านเราก็เป็น เอ ซี เนาะถ้าเกิดไฟบ้าน
ไฟบ้าน เอ ซี ครับ
สำหรับใครที่มีไฟแรงๆมีแบบวอลบง wall box ก็เป็น ดี ซี ไป
อ่าใช่ครับ
เนาะนะฮะก็อยู่ฝั่งเดียวกันแบบนี้เลย
ฝั่งเดียวใช่ครับ
อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะฮะดูสิเอออ่ะมาถึงในส่วนของล้อแม็กดีกว่าฮะ
ใช่ครับ ล้อแม็กขนาดสิบแปดนิ้วครับ
สำหรับตัวห้าร้อย Ultra
ใช่ครับอ่าตัวสี่ร้อย Pro ก็เป็นสิบแปดนิ้วครับสี่ร้อย Pro กับห้าร้อย
อ่ะ
Ultra จะเป็นล้อล้อแม็กลายเดียวกันยกเว้นสี่ร้อย Tech อย่างเดียว
ตัวนั้นจะเป็น
เป็นล้อกระทะอย่างที่ผมใช่สิบเจ็ดครับ
เป็นล้อกระทะขอบเท่าไหร่ ขอบสิบเจ็ดเล็กกว่า
เล็กกว่าใช่ครับ
เล็กกว่านะฮะด้านข้างแน่นอนสำหรับคันนี้ใช้เป็นสี two-tone เนาะ
two-tone ใช่ก็
นะครับกระจกมองข้างพับอัตโนมัติเวลาปิด
ใช่แล้วปลดล็อกได้ครับสามารถพับเอง
นะครับก็จะขึ้นมานะครับลงไปถึงไฟเลี้ยวตรงนี้ก็มีด้วย
แอล อี ดีรวมกล้อง
ผมเอ๊ะมีกล้องด้วย
กล้องตัวนี้มันก็คือจะทำงานร่วมกับกล้องหน้ากล้องหลัง Great Wall เขาเรียกว่า Helicopter View ก็คือจะเป็นมุมมุมมุมบนนะเนอะก็คือ
เออเออ
สามารถเห็นทั้งหมดเลยทั้งทั้งรถนะครับ
เออเออ เอ้ยนี่น่ารักจริงๆเราต้องบอกว่าทางเข้าก็ก็ใหญ่อยู่นะ
ครับ
ทำเป็นเล่นไปนะฮะแล้วก็จริงๆด้วยรถเนี่ยด้วยไซส์ขนาดนี้ผมมองว่าใช้ในเมืองน่ารักในระดับหนึ่งใช้ได้ดีเลยล่ะแต่ว่าถามว่าออกนอกเมืองได้ไหมผมมองว่าก็ได้เหมือนกันเพราะว่าด้วยระยะความสูงเขาไม่ได้เตี้ยมาก
ใช่ครับ
ผมสับผมว่าบุกไปขึ้นขงขึ้นเขาสบาย
ได้ครับสบายสบายเลยครับ
เนาะเอออ่ะขยับมาด้านท้ายครับแน่นอนบ้านท้ายของเขา
ใช่ สิ่งที่เด่นที่สุดครับบอกเลยว่าไฟท้าย
เอออันนี้หล่อจริง
แม่งหล่อ
เออดูดิ มันเหมือนแบบเราหลุดไปในหนังอวกาศอะ
ใช่เป็นเป็นอยู่ที่ชิ้นเดียวกับกระจกแล้ว
เออซึ่งเป็น
นะครับ
แอล อี ดี แน่ๆอยู่แล้ว
ใช่ครับเป็น แอล อี ดี หมดแล้ว
ไฟเลี้ยวแล้วฮะ
ไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่างไฟเลี้ยวไฟถอยอยู่ด้านล่างครับรวมถึงนี่ครับมีตัดหมอกด้วยเท่ไหมนี่แม่งเหมือนซุปเปอร์คาร์นะ
อ๋อ <laughs> เออ
เนี่ยมันคือแบบตัดหมอกทั่วไปมันจะแบบอยู่ในไฟไฟท้ายครับแต่นี้มันคือแยกออกมาเลย
ใช่ แยกออกมาอยู่อันนึงโดดๆเลยเออ
แม่งโคตรเฟี้ยวเลยเนี้ยอืม
นะฮะจริงๆด้านท้ายเขาก็ดูมนๆดูนะ
ใช่ครับ
แล้วก็เขียนออร่าชัดเจนครับ Good Cat นะครับผมแล้วก็
Good Cat
Great Wall Motor แค่นี้เลย
ใช่
จริงๆบอกการดีไซน์ของ Great Wall มันจะดูคลีนมากๆเนาะ
ดูคลีนดูเรียบง่ายครับ
แต่สิ่งหนึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนกำลังจะพูดถึงเรื่องนี้ว่ากระจกมองหลังทำไมไม่มีใบปัดน้ำฝนหลัง
อืมแต่ผมอ่ะมันก็อาจจะไม่ได้ใช้
อืม
คือเห็นแหละครับแต่มันก็อาจจะไม่ชัดเจนเนอะ
อืม
ซึ่งบางทีอ่ะถ้าขับปกติทั่วไปก็อาจจะใช้กระจกข้างเอาหรือว่า ถ้าเวลาจอดหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเรามีกล้องอยู่แล้วครับ กล้องถอยหลังเพราะฉะนั้นกล้องอะครับมันมันก็เห็นชัดอยู่แล้วตัวช่วยแทนใช่ครับ
อืม จะเป็นตัวช่วยแทน อ่าดังนั้นตรงนี้ต้องบอกว่านานาจิตตังนะ
แล้วแต่ครับอันนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องเรื่องเล็กน้อย
อืม
สำหรับสำหรับตัวผมนะ เพราะว่าบางทีเราก็ไม่ได้ขับลุยฝนหรือแบบอะไรทุกวันอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
เออ เออเออแล้วก็มีไฟเบรกด้านบนอีกหนึ่งอันนะฮะ แล้วก็รวมไปถึงด้านท้ายก็เป็นสปอยเลอร์หลังเล็กๆเนาะนะฮะ
ใช่
มี shark fin ด้านบนด้วยนะครับผม ซึ่งก็ดูหล่อดีนะฮะ ขอเปิดท้ายดูหน่อยได้ไหม
อ่าเปิดได้ครับ
โอเค ปึ้ง ไม่ใช่ไฟฟ้านะ ฝาท้ายไม่ใช่ไฟฟ้าแต่มีโช้คช่วย
แต่แต่ก็ไม่ไม่ไม่ได้หนักครับ เรียกว่าเปิดขึ้นก็ใช้งานสะดวกสบาย
อืม
ไม่ได้แบบน้ำหนักจนแบบคุณผู้หญิงก็ใช้ได้คือไม่
อืม เออ
ไม่ได้แบบลำบาก
ไม่ได้หนักหน่วงอะไรแต่อย่างใดเดี๋ยวผมขอลองปิดดูก่อนเนาะ
ใช่
โอเค ไม่ได้ไม่ได้หนักฮะ ด้านหลังตรงนี้มีช่องตรงนี้ด้วยนี่คืออะไรพี่นัน
ก็ไว้ถ้าเปิดฝาท้ายกรณีที่มันล็อกอะครับ หรือฝาท้ายที่มันพวกนี้มันเป็นระบบไฟฟ้าถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีระบบ
อ่า
safety อยู่บางที ก็คือ manual ได้ก็คือการเปิดแล้วก็จากข้างในได้เลย
อ่าบางที อืม เกิดสมมติมีคนติดอยู่ด้านใน
อ่าใช่แบตหมด
เพราะไฟฟ้าถ้าเกิดมันดับปุ๊บมันปิดหมดเลยถูกไหม
ใช่
พื้นที่ด้านหลังครับ เรามาดูนิดนึงดีกว่า ถามว่าตัวนี้พื้นที่เยอะไหมบอกตามความจริง
ตัวนี้
ผมรู้สึกว่าพื้นที่ด้านหลังอาจจะน้อยไปสักหน่อย แต่ถามว่าใส่ของได้ไหมได้
อ่า
สมมติคุณอยากจะใส่แบบกระเป๋าถุงกอล์ฟอาจเกิดใครอยากไปเล่นกอล์ฟในวันหยุด หรือว่าใส่ของที่ใหญ่กว่านั้น คุณพับเบาะกลางได้
ใช่ครับ
ซึ่งคุณก็สามารถพับจากตรงนี้ได้ใช่ไหมพี่นัน
พับได้ใช่ครับ
ดึงปุ๊บ
พับไปเลย
ปึ้ง
อืม
เป็นไงเพิ่มพื้นที่อีกเยอะเลย แต่พื้นที่ด้านหลังจะไม่แฟลตซะทีเดียวนะฮะ ยังมีแบบเนินขึ้นมานิดนึงนิดนึง
ใช่ครับ
แต่โดยรวมถือว่าโอเค
โอเค
นะครับผมอ่ะนี่คือด้านหลังครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันหน่อยดีกว่านะของเจ้าแมวน่ารักของเราตัวนี้ว่าภายในจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวให้พี่นันพาเราไปลุยกันเลยฮะไปะนั่นข้างในครับ
ขึ้น
เข้ามาถึงภายในของเจ้า ORA Good Cat ครับ ซึ่งแน่นอนตัวนี้เป็นตัว ห้าร้อย Ultra หรือว่าตัวท็อปสุดของความเป็น Good Cat จาก Great Wall Motor แล้วนะครับอ่ะพี่นันภายในเป็นยังไงบ้าง โอ้โหแว็บแรกที่ผมเห็นขอพูดก่อนได้ไหม
ครับ
แม่งน่ารักมากอ่ะ
มันน่ารักมาก
เออ แม่งแบบว่า
คือ รถสีรถสีภายในพาสเทลเนี่ยมันน้อยมากที่เราได้เห็น
เฮ้ย จริง
ใช่ครับ อย่างวัสดุคอนโซลเนี่ย
อืม
ลองสัมผัสดูครับ มันจะคล้ายหนังกลับแต่ก็ไม่ใช่ทีเดียว
ถูก
และและด้ายที่เดินนะครับ ตรงนี้มันก็เป็นด้ายจริง
อืม เดินได้จริงทั้งหมด
คือให้ความรู้สึกที่มันดูดูพรีเมียมดูแพงครับ
อืม แอร์มีตรงกลาง
ใช่
นะฮะ แล้วฝั่งนู้นเนาะ
มีใช่ครับแอร์อีกจุดหนึ่งพวงมาลัยครับสองก้านแล้ว
นะครับผม ครับ สองก้านแบบนี้เลย
สังเกตว่ารถรถยุคใหม่ๆครับพวงมาลัยจะก้านจะน้อยลงแล้ว
อืม
ให้ความที่มันดูทันสมัยล้ำยุคขึ้นมา
อืม
นะฮะ
นะครับ ที่สำคัญตรงกลางครับ นี่คือส่วนหนึ่งที่ผมถือว่าน่าสนใจมาก ๆ เพราะ Great Wall ให้มาแค่นี้เลย
ใช่ครับบางคนจะเฮ้ยทำไมมีแค่นี้ ซึ่งเราคุ้นชินกับการที่มีปุ่มเยอะแยะคอยกด
ถูก อืม
ทีนี้ทุกอย่างมันจะมารวมอยู่ใน ใน interface หน้าจอ infotainment นี้หมดแล้ว
โอเคไอ้ตรงนี้คืออะไรแอร์อย่างเดียวเลยฮะ
นะครับ แอร์ใช่ครับแอร์
แล้วก็เอ
on off เอ
ซี
ซี น้ำยาแอร์ที่เหลือนี้ก็เป็นไล่ฝ้าหน้าหลังใช่ครับ
ไฟฟ้า แล้วก็ไฟ hazard อยู่ตรงกลาง
ใช่ครับผม
แค่นี้เลย
ใช่แค่นี้เลยครับ ง่ายๆครับ
จบเลย นี่คือ shortcut ที่เขาให้มาครับ แค่นั้น นอกนั้นทั้งหมดรวมอยู่ใน interface ในหน้าจอหมดแล้ว
ใช่ ใช่ครับ
อ่ะ มาดูที่หน้าจอดีกว่าพี่นันนี่คือไฮไลท์เลย
ครับ อ่าหน้าจอมันจะขนาด สิบเจ็ดจุดสองห้า นิ้ว
ครับ
คือโดยรวมทั้งหมดนะครับ แต่มันจะแบ่งแยกเป็นส่วน infotainment ตรงนี้จะอยู่ สิบจุดสองห้า นิ้ว ส่วนหน้าจอของตัวหน้าปัดวัดตรงนี้จะอยู่ที่ เจ็ด นิ้ว
อืม
นะครับ
ครับผม
อืม
ในส่วนของ shortcut ต่างๆเนี่ยมันมีแค่ระบบแอร์เท่านั้นเลย
อืม
ดังนั้นทุกอย่างถูกสั่งงานด้วยหน้าจอนี้ทั้งหมดใช่ไหมนะ
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวนะอธิบายหน่อยเดี๋ยว
ก็มันก็เริ่มจากการตั้งค่ารถยนต์นะครับ ตรงนี้มันสามารถตั้งได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพวงมาลัยนะครับ
อืม
การควบคุมรถ
อืม
การควบคุมรถเนี่ยมันก็ย่อยเข้าไปอีกว่าเป็นเรื่องของน้ำหนักพวงมาลัย การควบคุมตัวรถนี่คือเป็นในเรื่องของการล็อกประตูต่างๆ
อ่า
การพับกระจกมองข้าง ยิ่งถ้าเป็นตัวที่เป็น ห้าร้อย Ultra ครับ
อืม
มันจะมีระบบที่มันถอยหลังแล้วก็กระจกมองข้างมันสามารถเลือกพับลงได้ ซึ่งทำให้เราสามารถเห็นฟุตบาทข้างทางได้เลย
อืม
ฟังก์ชันหนึ่งที่มีในตัว ห้าร้อย Ultra อย่างเดียวครับ
ครับ
เบาะคนขับนวดครับแน่
จริงเหรอ
ขับขับอยู่มีคนนวดให้โอ้โหธรรมดาที่ไหนล่ะครับ
ถูกอุ้ย
แล้วก็สามารถปรับได้ได้ได้สองแบบเบาและแรงครับ
โอเค
อันนี้ก็เป็นเรื่องของการขับขี่อัจฉริยะก็คือเป็นเรื่องของการฟังก์ชันความปลอดภัยต่างๆ
อืม
ไม่ว่าจะเป็น lane keeping ตรวจจับวัตถุด้านหน้าอะไรพวกนี้ก็อยู่ในสามารถตั้งตรงนี้ได้หมดเลย
อืม อืม โอเค ได้หมดเลย
ครับ
นะครับผม ว้าว
โอเค ก็ไม่มีอะไรนี่ตั้งค่าการจอด คือก็เรียกว่าครบถ้วนในรุ่น
อ่าฮะ
ห้าร้อย Ultra ครับก็
เออ จริง ไอ้ตรงนี้สังเกตดี นี่คืออุณหภูมิแอร์ของรถนะ
ใช่ครับ
นะฮะ และนี่คือปรับความแรงของแอร์ถูกป่ะ
อ่า
และนี่คือสามารถยังไงบอกได้เหรอว่าแอร์มันอยู่ตำแหน่งไหนอย่างไร
ใช่ครับสามารถปรับได้ครับ
อ๋อจะให้ลงเท้าโอเคไอ้นี้จริงแล้วก็คือโหมดของแอร์ที่ปกติจะอยู่ตรงนี้แหละมาถูกฝังอยู่ในจอหมดแล้ว
อุณหภูมิข้างในรถใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
แต่แอร์แผงแอร์มันอยู่แค่ตรงนี้เองอะเดี๋ยวนานจะสั่งงานด้วยเสียงให้เราดู อ่ะ ลองดูนัน
สวัสดีโอล่า
สวัสดีค่ะ
เปิดซันรูฟ
รับทราบค่ะ
อ่า
แหม
แมวช่วยเรา ปิดได้ไหมปิดได้ไหมขอลองปิด ขอลองปิดอีกที
สวัสดีโอล่า
ฉันฟังอยู่
ปิดซันรูฟ
โอเคค่ะ ฉันจะปิดซันรูฟ
เนี่ยน่ารักมาก
เออ ต้องบอกว่าตอนเนี้ยรถอะผมมองว่ามันเหมือนเป็น เหมือนเป็นโทรศัพท์มือถือไปแล้วอะ
ใช่ครับ
คือเราสามารถสั่งงานด้วยเสียงอะไรต่างๆได้
ได้หมดเลย
แล้วก็สามารถที่จะพูดคุยกับรถได้เหมือนเป็นส่วนหนึ่งกับตัวเราเลย
ใช่
อันนี้เจ๋ง
ใช่ครับ ต้องบอกว่าจริงๆบางคนมองว่าเรื่องการสัมผัสเนี่ยขับรถจะไม่มีสมาธิมานั่งกดอะไรเงี้ยด้วยหรือเปล่า
เออดูหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นนะครับเราเรียนรู้กับมันเราใช้คำสั่งด้วยเสียงทุกอย่างยกเว้นแค่โหมดการขับขี่เท่านั้นเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแอร์เรื่องการโทรเข้าโทรออกการหาสถานที่
อืม อืม
Google Map
ครับ
รวมถึงฟังก์ชันต่างๆของตัวรถไม่ว่าจะเป็นเปิดกระจกตรงไหนเราสามารถสั่งด้วยเสียงได้หมดเลย
อืม ได้หมดเลย
ได้หมดเลยใช่ครับ
นะครับ และแน่นอนแต่ตรงนี้เขาก็มี multifunction ให้นะ
ใช่ครับ
คุณก็สามารถที่จะกดจากบริเวณนี้ได้ เอานี่มีมีแบบ
ตัวนี้เป็นเรื่องควบคุมเรื่องระบบ parking ทั้งหมดครับไม่ว่าจะเป็นถอยจอดอัตโนมัตินะครับเห็นไหม
โอ้นี่ เฮ้ย ที่คุณบอกดีจริง
นี่ดูด้านข้างก็ได้ครับตัวนี้
ๆเออ
กล้องก็สามารถอ่ะเป็น ทรี ดี นะครับตัวนี้นี่ครับ
เฮ้ย กล้องชัดนะเนี่ย
เราสามารถ move เห็นได้หมดเลยครับเนี่ยเนี่ยดูได้หมดเลยเนี่ยเฮ้ยใครด้านหลังเนี่ยสามารถดูได้หมดเลยหรือกดตรงนี้สามารถดูได้ครับนี่
เออ อ๋อ โอ้กล้องเขาเยอะนะ
กล้องชัดที่ผมบอกครับชัดมากครับนี่เห็นหมดเลยนี่
เออ เออกล้องชัดนะดีดีเลย
กล้องชัด ดีเลยใช่ครับ
ก่อนด้านล่างนั้นตรงนี้เขามีพอร์ต ยู เอส บีให้เนาะ
อ่าเป็นพอร์ตยู เอส บี ใช่ครับ แล้วก็มีตัว power outlet ให้หนึ่งช่องครับ
ให้หนึ่งช่องเนอะเป็น ยู เอส บี ยู เอส บี เอ นะฮะสองช่องนะฮะก็จะเสียบชงเสียบชาร์จอะไรก็ว่าไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
อีกอันนึงตรงนี้น่าสนใจ นี่เราจะเห็นจากฮาวาวก็จะเป็นเกียร์แบบนี้
ใช่หัวเกียร์ก็คือเป็นแบบไม่มีด้ามเกียร์หรอกครับมันก็จะเป็นปุ่มหมุนนะครับหมุนซ้ายหมุนขวาเดินหน้าก็หมุนขวาถอยหลังก็หมุนซ้ายครับ
อืม ครับ อืม
รวมถึงยังมีตัว parking นะครับเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็มี auto hold ให้ด้วย
อ่า เป็นเบรกไฟฟ้า auto hold brake ได้ด้วยนะครับผม
ใช่ครับ
เออเปิดสลงสลูปด้านบน
ตัวนี้ ใช่ครับด้านบนไฟก็เป็นสีขาวครับตัวนี้เนี่ยเป็น
เออเป็นแอล
แอล อีดี ครับ
อี ดี ด้วยนะฮะ
ใช่ครับผม
เอ้ยโดยรวมโอเค นี่ที่ใส่แว่นใส่แว่นนะ ให้มานะฮะ
ตัวนี้ก็จะมีตัวบริการครับ ตัวนี้มันจะเป็น call center นะครับรถมีปัญหาอะไรสามารถกด
อืมอืม
call center ไปได้เขาก็จะไปที่เขาจะแจ้งแจ้งเตือนว่ารถมีมีปัญหาอะไรเขาเรื่องความช่วยเหลือได้
ครับ อ่า อ่าฮะ นะครับผม
ครับ
โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูเบาะแถวสองเลยได้ไหมพี่นันผมอยากรู้ถ้าเกิดผมเป็นผู้โดยสารแล้ว
ได้ครับ
ผมจะนั่งสบายไหม
อ่า
นะครับอ่ะ
โอเค
โอเค เข้ามานั่งเบาะแถวสองกันบ้างดีกว่านะครับ
ครับ
โอเค อ่ะ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกเมื่อกี้ ด้านหน้าคือสิ่งที่ผมนั่งแบบนั่งแบบสบายเลยนะคือผมมาขยับมาแบบเต็มที่เลย
อ่า
ที่ทอมไม่พยายามจะขยับเบาะหน้า เพราะว่าผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดเราไม่ขยับเบาะแถวหน้า แถวสอง legroom จะเหลือขนาดไหน เอานี้ของพี่นันก่อน พี่นันเป็นคนไซส์เล็กกว่าผมแหละแน่ๆดังนั้น
อ่าอุ้ยเหลือเฟือ
leg เหลือ โอ้โห legroom เหลือแบบ
เหลือเฟือครับ legroom เหลือเฟือ
โอเค
headroom เหลือเฟือครับ
เหลือมาก
เหลือมาก
และที่สำคัญผม อ่ะนี่ผมเป็นคนสูง ร้อยแปดสิบสอง นะฮะดู legroom ยังเหลือนะ
สบายครับ ใช่
ไม่ได้อึดอัดเลย เพราะด้วยการดีไซน์ด้วยความที่หลังคาเนี่ยไม่ได้เป็นท้ายลาดนะฮะ
อ่า
แล้วก็แถมที่สำคัญอาจจะมีป่องๆขึ้นมาด้วยซ้ำเพราะด้วยดีไซน์เขาจะดูมนๆหน่อยอะเนาะ
ใช่ครับ ใช่
ทำให้ด้านหลังเนี่ยไม่ได้อึดอัดแต่อย่างใดถือว่าไม่ได้รู้สึกอึดอัดมาก เพราะว่าด้วยหลังคาที่เป็นแบบซันรูฟแบบ panoramic จนถึงเบาะแถวสองนี่ด้วยนะฮะทำให้มันดูค่อนข้างโปร่งนะครับ
ครับ
แล้วก็ทำให้วิสัยทัศน์เนี่ยค่อนข้างมีเยอะมากๆเลยทีเดียว
ใช่ใช่ครับ
นะครับ ตรงนี้ก็มีที่ใส่ของใส่ของให้นิดหน่อยเนาะ
สองคู่มียู เอส บี charging หนึ่งจุดครับ
อ่ามี ยู เอส บี ให้อีกหนึ่งจุดนะฮะเป็น Type A นะครับโดยรวมตรงกลาง
Type A อ่าครับ ครับ
อ่ะเดี๋ยวตรงนิดนึงอ่ะขยับมา
มีที่พัก มีที่พักแขน
มีที่อ่ามีที่พักแขน
มีที่วางแก้วตำแหน่ง ดีมากครับ พอดีเลย
นะ มีที่ใส่แก้วนะฮะสองอันก็ดูโอเค
ครับ
แต่นิดนึง สิ่งที่ผมจะบอกอย่างเดียวคือการนั่งเนี่ยผมรู้สึกหลังอาจจะรู้สึกชันไปนิดนึง
ใช่ใช่ครับ
ถ้าหลังเนี่ยคือมัน fix แล้วไง คือถ้าปรับได้อีกหน่อยนะโหผมจะสบายมากเลย
แต่ก็ด้วยพื้นที่เก็บของด้านหลังครับ มันก็เลยอาจจะมีส่วนที่ที่สามารถเรื่องเรื่องเขาก็กลัวพื้นที่เก็บของน้อย
อืมใช่ เนาะ ใช่พื้นที่ของน้อยก็เลยทำให้หลังมันชันไปหน่อย
ครับ
ถ้าเกิดได้หลังเอนกว่านี้อีกหน่อยนึงหืมจะ perfect เลย
ครับ
นะครับผมอ่ะ
โอเค
โดยรวมไม่น่าเกลียดกว้างดีครับใช้งานง่ายแล้วก็ที่สำคัญอย่างที่บอกไปไอ้นี่ผมนั่งจริงเมื่อกี้แล้วก็จริงๆขยับไปหน่อยด้วยซ้ำนะ
ใช่ครับ ครับ
แต่ผมทำให้แบบสุดๆเราจะดูว่ามันเหลือขนาดไหนดูสิ
อ่า สบาย
ไม่ติดไม่ติดไม่ติดนั่งไกลๆ โอเค
ครับ
ไม่เหนื่อย ใช้ได้เลยฮะ
โอเค
นี่คือภายนอกภายในของเจ้า Great Wall คันนี้นะครับผม ORA Good เดี๋ยวขอไปลอง
โอเค
test drive หน่อยได้ไหม
ได้ได้เลยครับ
ว่าเป็นยังไงบ้าง
ได้ครับ
เดี๋ยวเราไปลองดูกันครับว่าในสนามกับ track ในวันนี้กับรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก Great Wall Motor กับ
เป็นยังไง
Good Cat
เดี๋ยวน้องแมวพาไปพาไปลอง
ได้เลย จะไปขี่แมวแล้วไปพี่นัน
ใช่ครับ
สวัสดีครับ
เรียนเชิญคุณผู้ชายทางด้านนี้เลยค่ะ
ได้ครับผม
ขอต้อนรับเข้าสู่
ให้ผมขึ้น
ORA Good Cat Fun Park ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขออนุญาตแนะนำเบื้องต้นนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นบริเวณที่ไว้ปรับเบาะนะคะก็คือเดินหน้าถอยหลังได้นะคะขึ้นแล้วก็ลงได้อันนี้สี่แล้วใช่ไหมคะปรับได้หกจุดคือไปด้านหลังแล้วก็ไปด้านหน้าแบบนี้
ครับ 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 โอเค โอ้โห
เชิญปรับเบาะนะคะ
ได้ครับ
ส่วนทางด้านนี้นะคะ จะเป็นปุ่มที่เอาไว้ปิดดับเครื่องนะคะและนี่คือปุ่มโหมดค่ะ
ครับ ครับ
เวลาอยากจะขับเป็น Eco Sport หรือว่าจะเป็น
อ๋อ
Normal กดได้ในปุ่มเดียวเลยนะคะ
ครับ
และเดี๋ยวใน station แรกเราจะใช้ Adaptive Cruise Control ใช้กดปุ่มนี้นะคะ
ได้ครับ
คุณชายพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
ปรับเบาะให้เรียบร้อยคาดเข็มขัดนิรภัยขออนุญาตไปนั่งด้านข้างนะคะ
ไม่ได้ได้ไหมครับ
อุ้ยขออยู่ด้วยกันดีกว่าค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
อ่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปลอง ORA Good Cat กันนะครับ
เคลื่อนตัว
วันนี้ทอมไม่ได้มาคนเดียวครับมีสาวสวย
เรียงตามลำดับ number ของทุกท่านนะคะ
น้องบัวผันนะครับ
สวัสดีค่ะ
ที่ จะพาเรา ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ บัวผันบัวเผื่อนเองค่ะ
โอเคอ่ะเดี๋ยวเราจะทดสอบยังไงบ้างครับ น้องบัวผันครับ
ก็บัวผันนะคะ อยากจะให้คุณทอมนะคะคาดเข็มขัดนิรภัย อันนี้ก็คาดเรียบร้อยแล้วนะคะ โดย station แรกค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะให้ทุกๆคนเนี่ยได้ทดลองกับระบบเอ
ครับ อืม
ซี ซี นะคะ Adaptive Cruise Control ค่ะ
ครับ โอเค
ซึ่งในรถของ ORA Good Cat นะคะมีความพิเศษเพราะว่าเป็น
อืม
เอ ซี ซี ที่มี Intelligent Turn ด้วยนั่นเองค่ะ
อืม โอเค
โดยเราจะมีปุ่มนะคะอยู่ทางด้านนี้นะคะให้คุณทอมเนี่ยกดนะคะ
ครับ
เพื่อจะเซตในการที่จะลองใช้ Adaptive Cruise Control นะคะ
โอเคค่ะ
โดยให้คุณทอมนะคะกดปุ่ม
ครับ
เอ ซี ซี ตรงนี้ได้เลยนะคะ
ครับ
โดยจะมีสัญลักษณ์บวกลบ อันนี้ก็คือเป็นการเพิ่มนะคะ
อือหือ
แล้วก็ลด
ครับ
ของความเร็วนะคะ ที่คุณต้องการโดยสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
ครับ
ตอนนี้นะคะ คุณทอมได้เสร็จแล้วนะคะและตรงนี้เนี่ยแพรจะมีระบบที่สามารถที่จะ
โอเคค่ะต่อไปนะคะเราจะพาทุกท่านนะคะไปทดสอบตัวระบบ Adaptive Cruise Control นะคะ
เช็ค ระยะห่างได้ด้วยนะคะ อันนี้แพรขออนุญาต
รถเราจะขออนุญาตเคลื่อนตัวนะคะสามารถเปิดระบบได้เลยนะคะ
เปิดเป็นระดับที่ ห่างเยอะๆหน่อยนะคะ
ได้ครับผม
โอเคค่ะ คราวนี้กดเซตค่ะ
กดเซตนะฮะ
หลังจากนี้รถเราจะทำการชะลอ
กดอันนี้เซตไปแล้ว
โอเค
และเบรกนะคะ
กดอันนี้ค่ะอ่า
ลองดูว่ารถของทุกท่านนะคะ
โอเค
นี่ค่ะ
จะเบรก
โดยเซต
ว้าว
ไม่
เริ่มต้นของเขานะคะ จะอยู่ที่ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ คุณทอมเอาเท้าออกจาก
อือหือ
รถเราจะทำการเคลื่อนตัวอีกหนึ่งครั้งค่ะ
คันเร่งแล้วก็เบรกนะคะเห็นไหมคะ รถเนี่ยเขาก็จะชะลอแล้วก็เบรกให้โดยนั่นเองค่ะ
อ่า
แต่ถ้าเกิดคุณทอมเอาเท้าเนี่ยนะคะ เบรกเมื่อไหร่นะคะ ระบบจะตัดเลยทันทีค่ะ
โอเคครับ นี่ก็คือ Adaptive Cruise Control นั่นเอง
ใช่ค่ะ
เนาะแล้วก็เราสามารถเว้นระยะด้วยการขยับเข้าไปใกล้ก็ได้ กว่านี้ก็ได้
ใช่ค่ะ
ห่างก็ได้
ถูกต้องค่ะ
โอ
อันนี้คือระยะที่ห่างที่สุด
้ ครับ
ที่รถเราคำนวณให้นะคะ
อือหือ
ลำดับต่อไปนะคะ ให้คุณทอมกดยกเลิกคำสั่ง Adaptive Cruise Control ค่ะ เพราะเดี๋ยวเราจะให้คุณทอมเนี่ยขับด้วยตัวของคุณทอมเองแล้วค่ะ
ได้ครับ ด้วยการกดเลยใช่ไหมครับ
สองครั้งค่ะ
ตื๊ดๆ
โอเค
อันนี้ผมก็เหยียบคันเร่งปกติเลย
เดินคันเร่งได้เลย ใช่ค่ะ
โอเคครับ
สำหรับในรอบแรกนี้ก็จะเป็นการดูสนามก่อนนะคะ
และในสนามของเรานะคะ
ครับ
ยังมีการจำลองสถานการณ์นะคะ เหมือนในชีวิตประจำวันของเรานะคะ มีทั้งโค้งยูเทิร์นโค้งหักศอกนะคะ ให้ทุกท่านได้ลองเรื่องของน้ำหนักของพวงมาลัยกันด้วยค่ะ
นี่ก็จะเหมือนยูเทิร์น
อะฮะ
เดี๋ยวจะพาคุณทอมไปสนุกนะคะ โดยการถึงสามหมวดนั่นเองค่ะ
ไปสมนุกกันแล้วเหรอครับ?
เอาไปสนุกค่ะ ไปสนุกไปสนุก
อ๋อ โอเคครับ
แต่ว่าถ้าเกิดคุณทอมพูดคำว่าสนุกแสดงว่าคุณทอมเป็นตัวจริงนะคะ เพราะว่าใน
ทำไมครับ?
station นี้นะคะ มีความสนุกบวกมันอยู่ในตัวค่ะรวมกันเป็นสนุกค่ะ
มันก็เลยรวม <laughs> โอเคครับ
ค่ะโค้งหัก
สำหรับในการขับรอบแรกนี้นะคะเดี๋ยวจะให้คุณทอมทดลองการขับขี่ในโหมดของ
ครับ
normal ก่อนนะคะ
ได้ครับ
เชิญขับตามรถคันข้างหน้าก่อนได้เลยค่ะ
โอเคครับ
สำหรับ normal ก็อาจจะเป็นการขับขี่ทั่วทั่วไปนะคะสำหรับหลายๆท่านที่บอกคิดไม่ออกบอกไม่ถูกว่าจะขับโหมดไหนนี่แหละ
อืม
auto หรือ normal ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะคราวนี้ให้คุณทอมกดไปที่โหมดค่ะ
โอเค โหมดครับ
ที่อยู่ข้างข้างเขาอ่ะแล้วจะเจอคำว่า normal ค่ะและ
โอเค
และตอนนี้แพรขออนุญาตปรับพวงมาลัยด้วยนะคะ เพราะว่าพวงมาลัยเนี่ยสามารถที่จะปรับความเบาความสบายได้ค่ะ
อืม
มาที่โหมด normal ขออนุญาตปรับเป็นโหมดสบายค่ะ
โอเค
เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าอัตราเร่งที่คุณทอมใช้ในโหมด normal เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
อืม โอเคครับ
ขับไปแล้วแล้วก็เบรกจนกว่าจะสนิท
ครับ
ถ้าไม่สนิทกันอย่าออกไปชวนเขาคุยจนกว่าจะสนิทนะคะ
โอเค คนละสนิทครับ
อ๋อคนละสนิท
แหม นี่ฮานะครับคุณ
เป็นคนอารมณ์ดี
คุณบัวผันนะครับ <laughs>
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่นะคะว่าเราเนี่ยเหลือแบตเตอรี่อีกเท่าไหร่แล้วก็ขับต่อได้อีกเท่าไหร่นะคะ
ครับ อืม โอเคครับ
ส่วนในทุกโหมดการขับขี่ค่ะ จะมีระดับการกู้คืนพลังอยู่แล้ว ตอนนี้พร้อมแล้วนะคะ
อืม
โหมด normal เดินคันเร่งได้เลยค่ะ
ครับ ไปเลยนะครับ
ค่อยๆขับไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ โอเคค่ะเบรกค่ะ
โอ้โฮวิ่งดีเหมือนกันนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป
เบรกหยุดเลยค่ะ
หยุดเลยนะครับ
โอเคค่ะ คราวนี้จำความรู้สึกเอาไว้ เดี๋ยวมาพูดกันในโหมดต่อไปเชิญค่ะ
ได้ครับ
อย่างที่บอกนะคะว่ารถคันนี้นะคะ มีโหมดการขับขี่มากมายค่ะ ก็สามารถที่จะเข้าโค้งนะคะหรือว่าจะควบคุมบางท่านอาจจะรู้สึกว่า
ครับ
เอ๊ะ โหมดการขับขี่แบบนี้นี่เหมาะสำหรับผู้หญิงอย่างเดียวหรือเปล่า
อือฮึ
ไม่เลยค่ะ คุณสุภาพบุรุษก็สามารถที่จะใช้โหมดในการขับขี่ได้เหมือนกัน
อืม
รวมไปถึงน้ำหนักพวงมาลัยที่แพรปรับให้คุณทอมค่ะ กับโหมด normal เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างสำหรับพวงมาลัย
ก็ดีครับ นุ่มนวลสบายดี จริง ๆ ก็ถือว่ามีน้ำหนักอยู่ แต่ว่าก็เป็นน้ำหนักที่กำลังสบายเลย
ค่ะ
อือฮึ
ก็ชื่อโหมดพวงมาลัยเขาคือสบาย เพราะฉะนั้นก็เลยให้คุณขับได้แบบสบายๆอยู่แล้วนะคะ
อ๋อ ถ้าเกิดโหมดสบายแล้วคุณจะไม่สบายอย่างงี้ไม่ได้เพราะมันผิดโหมด
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะเพราะเรากดโหมดอะไรคะ
โอ้โฮ
สบายถูกต้องแล้วค่ะ
สบาย
โหมดการขับขี่ถัดไปนะคะ จะเป็นโหมด Eco ค่ะ ขึ้นชื่อว่าโหมด Eco ก็มาเน้นเรื่องของการประหยัดพลังงานนะคะ
อ่าฮะ
ต่อรถคันนี้ได้เลยค่ะ
ได้ครับ
สำหรับโหมด Eco เพชรขออนุญาตปรับเป็นพวงมาลัยแบบเบานะคะ
ครับ
และเดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องของแรงที่จะเป็นแรงเฉื่อยที่จะมีการเจนไฟกลับคืนมาค่ะ
อืม โอเค
อยู่ที่เบอร์ ยี่สิบสี่ ต่อก่อนค่ะ
โอเคครับ
อย่างที่แจ้งไปนะคะว่าทุกๆโหมดการขับขี่นะคะ เราจะมีการกู้คืนพลังงานให้สามารถเลือกได้ไม่ว่าจะเป็นต่ำมาตรฐานหรือว่าสูงนะคะ
อืม ครับ
แต่ในโหมดนี้แพรเลือกไว้เป็นสูงค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทดลองเรื่องของคันเร่งอัจฉริยะกันค่ะ
อืม โอเค
ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
โอเคครับ เหยียบเลยนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ มันจะมีความหน่วงหน่วงหนืดหนืดหน่อย
เออเออเออหน่อยเถอะใช่
อ่าเบรกค่ะ โอเคค่ะ
อ่า
คราวนี้ให้คุณทอมช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมคะ ว่าความรู้สึกระหว่าง normal กับ eco เป็นยังไงบ้างในความรู้สึกของที่คุณทอมได้ขับ
ความรู้สึกผมจะรู้สึกว่า Eco จะหน่วงกว่าเยอะ
ค่ะ
นะฮะ แล้วก็รู้สึกว่ามันมีความเขาเรียกว่าอะไรล่ะ มีความนุ่มนวลกว่า
ค่ะ
สบายสบายก็คือจะไปเร็วกว่า แต่ว่าพอพอเป็น Eco มันก็จะหน่วงเยอะกว่า
ใช่ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่แจ้งนะคะว่าในทุกๆโหมดของการขับขี่เนี่ยเรามีการเจนไฟคืนกลับมาอยู่แล้ว แต่เนื่องจากว่า
อืม
Eco เนี่ยเน้นเรื่องของการประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาเฉื่อยเนี่ยมันก็จะมีการเจนไฟกลับคืนมาในแบตเตอรี่เนี่ยค่อนข้างที่จะสูงกว่าในโหมดของการขับขี่อื่นๆค่ะ
อ๋อ มันก็เลยหน่วงเยอะกว่าเนาะ
ถูกต้องค่ะ และเท่านั้นยังไม่พอนะคะสำหรับบางท่านที่เวลาขับรถไปที่ทำงาน เจอรถติดบ่อยๆ
ครับ
เบื่อในการที่ต้องยกจากเท้าที่แตะคันเร่งมาแตะเบรกค่ะ
ฮะ
เรายังมีโหมดคันเร่งอัจฉริยะค่ะ
อ๋อ
เมื่อเวลาเราใช้เท้าเนี่ยแตะคันเร่งไปแล้วนะคะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดคุณเนี่ยยกเท้าออกจากคันเร่งค่ะ รถเนี่ยก็จะมี
เออใช่
ช่วงของการ เอ่อเขาเรียกว่ามีแรงเฉื่อย
เออเออเออ
นะคะ มีแรงเฉื่อยมา มันก็จะรู้สึกว่าตึงๆหน่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ใช่ใช่ตึงๆเหมือนหลังผมเลยตอนเนี้ยฮะ
อันนั้นต้องต้องไปนวดแล้วนะคะ
<laughs> เอาคนละตึงนะฮะอ๋อ
เอาคนละตึงค่ะคนละตึงค่ะ
อ๋อโอเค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 
คราวนี้นะคะ เดี๋ยวแพรจะเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตให้กับคุณทอมนะคะ
ได้ครับ
แล้วก็เปลี่ยนเป็นพวงมาลัยแบบสปอร์ตด้วยคุณทอมกดโหมดเลยค่ะ
ได้ครับ เป็นสปอร์ต
ใช่ค่ะ เอาพร้อมแล้วนะคะ
ครับ
หนึ่ง สอง สาม ไปค่ะ อ่า
โอ
นี่หลังติดเบาะหลังติดเบาะโอเคเบรกค่ะ
้
โอเคออกนะคะ
ดีเลย
คราวนี้นะคะ หลายๆท่านบอกว่า เอ๊ะ รถคันนี้ แรงแรงบิดทุกอย่าง มันจะปี๊ดป๊าดหรือเปล่าหลังติดเบาะไหมคะ
อ่าฮะ ได้เลยฮะเมื่อกี้ดึงดึงใช้ได้นะ
อ่า ใช่ค่ะ
รู้สึกมีความรู้สึกเวลาสมมติปุ๊บออกไปก็ก็ดึงใช้ได้เลยทีเดียวเหมือนแรงบิดมาค่อนข้างตั้งแต่ต้นเลยล่ะ
ถูกต้องค่ะ เพราะว่าคันนี้นะคะ แรงบิดสูงถึง สองร้อยสิบ นิวตันเมตรนั่นเองค่ะ
อ๋อ เหรอฮะ
ใช่ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราชิดซ้ายเพื่อเข้าพิทนะคะ หมายเลขสามเข้าพิทเลนค่ะ
ว้าว โอ้โห
โอเคเบรกค่ะ เข้า เค เอ็น ค่ะ แล้วเข้าแบบนี้ด้วยนะคะ
โอเคครับ
ดึงแบบมือค่ะ
เรียบร้อยอุยสนุกมากเลยอะ
ค่ะ
เราได้ test เรียบร้อยแล้วนะฮะกับเจ้า ORA Good Cat ครับ วันนี้ที่มาด้วยกันนี่ต้องบอกว่านี่คือน้องแพรนะฮะ น้องสาวของเราไหนเปิดหน้าหน่อยได้ไหมแพร
เออ
ให้ผู้คนให้ผู้คนตกใจนิดนึง
นิดนึงนะ
<laughs> เดี๋ยวน้อยไปน้อยไป เอางี้ใครอยากเจอน้องแพรนะฮะตัวเป็นๆดิ้นแด่วๆนะฮะ
ค่ะ
คุณสามารถมาเจอได้ที่นี่เลยเนาะ
ใช่แล้วค่ะจะอยู่กับทุกๆท่านนะคะ
งานจัดที่ไหนงานจัดที่ไหน
จนถึงวันที่สามนะคะ อยู่
อืม
ตรงบริเวณสนามโกคาร์ทของเมืองทองนั่นเองค่ะ
อืม ครับผมก็สามารถมาสนุกกับน้องแพรได้นะครับ
ใช่ค่ะ เพราะคุณจะได้ทั้งสนุกและก็มันที่นี่กับ ORA Good Cat นะคะ
โอเค หรือถ้าเกิดใครกลัวน้องแพรก็ไปคนอื่นได้นะครับผมคนอื่นจะน่ารักกว่านี้เยอะ
หนูฉีดยามาแล้วไม่ต้องกลัวค่ะ
<laughs> โอเคฮะ และนี่ก็คือรีวิวทั้งหมดนะฮะกับเจ้า ORA Good Cat จาก Great Wall Motor นะฮะใครที่ชื่นชอบรถไฟฟ้ามาดูตัวจริงได้ครับวันนี้ขอบคุณน้องแพรด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเค ล่ะอ้าวเราคงทดสอบเสร็จแล้วฮะอันนี้พี่ลงได้เลยใช่ไหม
ถึงเวลาที่พี่ต้องไปเชยชมด้านในแล้วค่ะ
<laughs> มันกำลังจะบอกว่าให้พี่ใส่หัวออกไปด้านนอกได้แล้ว
ไม่พูดอย่างนั้นค่ะ
<laughs> โอเค ขอบคุณน้องแพรมากค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย